สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะกิฟตื่นเช้ามาก็เลยออกมาที่นาค่ะเนาะก็มาทุ่งนาค่ะ ที่เป็นบ่อกุ้งของพ่อกับแม่กิฟค่ะพอดีแม่ใช้ให้มาเก็บผักหวานค่ะ เดี๋ยวกิฟก็เลยอยากจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนชมค่ะเนาะโนนค่ะโรเบิร์ต <laughs> Fishing Man ได้หมวกใหม่ค่ะกำลังเซลฟี่อยู่เลยค่ะ Goedemorgen.
Goedemorgen. สวัสดีครับ
ได้หมวกใหม่ค่ะใบละ50 บาท แกชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปตกปลาค่ะ อันนี้เป็นบ่อกุ้งค่ะ ไอบ่อกุ้งที่ไอเคยทำบ่อกุ้งมาค่ะ ก็ประมาณ 20 ปี 20 กว่าปีเลยค่ะ ที่แม่ทำมาค่ะเนาะก็ปีที่แล้วค่ะ ก็เลย ไอมันไอ้นี่ค่ะ มันเอาน้ำยากค่ะ น้ำที่ไหลมาจากเขื่อนลำปาวค่ะ ตามคลองค่ะ มันขาดบ่อยค่ะ น้ำขาดบ่อยแม่ก็เลยเหนื่อยค่ะเออทั้งน้องทั้งพ่อเลยค่ะเหนื่อยก็เลยพากันใส่ข้าวนาปังเลยค่ะเนี่ย <laughs> ปลูกข้าวนาปังหมดเลยค่ะเออใส่ข้าวเออปลูกข้าวหมดค่ะ ตรงนู้นแล้วก็มีอีกสองบ่อตรงนู้นค่ะ ที่มองเห็นก็มีปลาบ่อปลานิลอีกสองบ่อค่ะ ก็เลยพักก่อนค่ะ1 ปีค่ะเนาะปีที่แล้วก็เลยเออไม่ได้ทำกุ้งเลยค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วมาที่นาตรงนี้ก็เลยเป็นใส่ข้าวค่ะปลูกข้าวอย่างเดียว ถ้าเราจะไอทำกุ้งใหม่ค่ะ เราก็ไอ ลอกหน้าบ่อออกใหม่ค่ะ แล้วก็ทำใหม่ได้ค่ะเนาะเออกิฟก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนดูค่ะ อากาศดีมากค่ะวันนี้เออประมาณไอ้30 องศาค่ะ ตอนเช้าเนี่ย อากาศลมเย็นดีมากเลยค่ะ นี่มีเขียวไปหมดค่ะ มีแต่ไอ้นี่แหละค่ะ มีแต่ข้าวค่ะ จากบ่อกุ้งค่ะเนาะกิฟก็ไม่ค่อยชินตาค่ะ เพราะว่ามาทีไรก็จะมีแต่บ่อน้ำค่ะ มีแต่น้ำตรงนู้นก็จะเป็นพวกปลูกพริกปลูกอะไรอะค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ก็เป็นเถียงนาน้อยค่ะเนาะเออโรเบิร์ตก็เย็นดีไหม Lekker เนาะ
Heerlijk wind.
โอ้มันเย็นดีมากเลยค่ะ ทุกคน อันนี้เป็นไอ้คอกหมูค่ะเนี่ย คอกหมูของน้องกิฟค่ะ หมูก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วค่ะ ตอนนี้น้องกิฟก็ไปนอนอยู่ที่ในบ้านค่ะเนาะ ก็ไม่ได้เลี้ยงหมูค่ะ ก็เลยไม่ได้มานอนที่นาค่ะ ปกติน้องก็จะมานอนตรงนี้แหละค่ะ ในตรงเนี้ยค่ะ ที่กระท่อมนี่แหละค่ะ ที่เถียงนาค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็นกุดโง่งค่ะ กุดโง่งก็เป็นพื้นที่สาธารณะค่ะเนาะเราจะปีปลาค่ะ เรามาตกปลาก็ได้ค่ะ ตรงโน้นเป็นพื้นที่ธรรมชาติค่ะเนาะโน่นค่ะ ได้ยินเสียงนกเสียงอะไรค่ะอู้บรรยากาศบ้านๆค่ะ ชอบมากเลย ตรงโน้นก็จะเป็นเถียงนาของป้ากิฟค่ะ ตรงโน้น ป้าก็ไม่ได้เลี้ยงกุ้งแล้วค่ะ เพราะว่าอายุเยอะกันแล้วค่ะ ก็เลยพากันไปอยู่ในบ้านค่ะ พากันไปนอนในบ้าน <laughs> โรเบิร์ต
Wat? <laughs>
ตลกโร เบิร์ต
Protection, hè?
You want to go to do check the farm there, the tilapia farm? เดี๋ยวกิฟจะพาโรเบิร์ตไปโน่นก่อนค่ะ ไปดูฟาร์มไอปลานิลค่ะ เพราะว่าเขาอยากตกปลาค่ะเนาะนี่ค่ะ ต้นมะม่วงดกมากค่ะ เออเอาลูกหนึ่งโรเบิร์ตให้โรเบิร์ตเอาไปสักลูกหน่อย Eentje is zuur มันเปรี้ยวค่ะ เอา de grootste เออ เอาลูกสักสอง เอา twee stuk schat เออ นี่ค่ะ บิดได้เลย นี่ค่ะ ต้นมะม่วง
Twee stuks?
Ja, twee grote stuk. เอาไปตำสักสองลูกหน่อยค่ะ เออ ได้ออกมาแล้วค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นถนนรอบไอ้นี่เลยค่ะ รอบไอ้นี่แหละค่ะ กุดโง้งค่ะเนาะ เป็นพื้นที่สาธารณะค่ะ เออ เอาใส่ถุงไว้ Is plastic zak van jou. Voorzichtig met deze นะ Heel plakkerig นะ
Ja,
Die.
De ant ook.
Ja, มดด้วยโรเบิร์ตบอก บ่มีฮังไข่มดแดงบ่ มาแยมไข่มดแดง <laughs>
De ant.
Ja, มดเยอะค่ะ มดแดง
Oh, van de tree.
Ja.
Hier ook.
นี่แหละค่ะ ก็เป็นนี่แหละค่ะ ฟาร์มเมื่อก่อนค่ะเนาะ จริงๆ แล้วเพิ่งจะไอ้นี่ค่ะ เพิ่งปีที่แล้วเดือนกุมภากิ๊บก็มาที่ไทยค่ะเนาะ ก็ยังมีบ่อกุ้งอยู่ น่าจะตอนปลายปีค่ะ ที่แม่เขาปลูกข้าวค่ะ จำไม่ได้ค่ะว่าข้าวนาปีปีที่แล้วเนี่ยเขาปลูกหรือเปล่าตรงนี้ กิ๊บก็จำไม่ได้ค่ะเนาะ เออ เดี๋ยวกิ๊บจะพาทุกคน โอ้ย นี่ไงโรเบิร์ตกำลังจะมาหาต้นผักหวานค่ะว่าอยู่ตรงไหน แม่กิ๊บบอกว่าไปเก็บผักหวานหน่อย เอ้า ทำไมไม่มีใครเก็บไปแล้วนี่ ไม่มีเลย อันนี้เป็นผักหวานป่าค่ะ หรือผักหวานบ้านกันเนี่ย <coughs> จำไม่ได้อีกแล้วค่ะ นี่ ไม่มีเลยโรเบิร์ต Deze mam wil hebben deze. Maar is niks. ไม่มีเลยค่ะ บอกว่ามีสองต้น อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงไหนไม่รู้ นี่ค่ะเถียงนา พอเราไม่ได้เลี้ยงกุ้งแล้วก็ไม่มีใครมาค่ะเนาะ เออ นานๆ จะมาดูน้ำที่นาข้าวค่ะ ก็รู้สึกเป็นโล่งๆ ค่ะ <laughs> ปกติแม่แล้วก็น้องก็จะมาค่ะ ของก็จะเต็มหน่อย โน่นป้าก็ไม่มีใครอยู่ค่ะ ผักก็ไม่รู้ปลูกหรือเปล่าค่ะ เมื่อก่อนปลูกเต็มเลยค่ะ นั่นต้นกงต้นกล้วยเต็มเลยค่ะ ฝั่งโน้น เออ เดี๋ยวกิ๊บจะพาโรเบิร์ตไปโน่นก่อนค่ะ ไปดูบ่อปลานิลก่อนค่ะ เดินมาค่ะ พลาสติกเต็มเลยค่ะเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนบ้านค่ะตรงนี้ <laughs> เต็มเลย โรเบิร์ต complain มากเลยค่ะเนี่ย พลาสติกเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเลย ตายแล้วเนี่ย
De wind komt daar vandaan.
เออ โน่นค่ะ น่าจะมีจากเพื่อนบ้านมา ต้องบอกเขาเก็บ โอ้ย
Big mess.
เออ big mess แล้ว <laughs> อันนี้เป็นน้ำคลองค่ะ เออ น้ำคลองที่เราเอาเข้าเลี้ยงบ่อกุ้งค่ะ ตรงโน้นเป็นต้นอะไรไม่รู้ค่ะ ที่ปลูกกันอยู่ค่ะเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นน้ำคลอง ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กกิ๊บก็มาหาจับปลาแถวนี้แหละค่ะ <laughs> เล่นน้ำคลองจับปลาตามไร่ตามนาค่ะเนาะ เด็กบ้านนอก <laughs> เออ สนุกมากเลยค่ะ ตอนเป็นเด็กๆ เนาะ ตอนนี้ปีที่แล้วน้ำขาดบ่อยค่ะ ขาดบ่อยแล้วเราก็เลยไอ้นี่แหละค่ะ หยุดค่ะ เออ พากันคุยกันหยุดทำกุ้งก่อนค่ะ ไปพักผ่อนก่อน แล้วก็นี่แหละค่ะ ก็เลยไอใส่ข้าวค่ะเนาะปลูกข้าว เออนี่ก็เป็นเถียงนาน้อยของน้องกิฟค่ะ <laughs> ทำเป็นเถียงนาภาคกลางบ่อกุ้งค่ะเมื่อก่อนเนาะเขาก็จะมานอนตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นบ่อเล็ก ๆ เมื่อก่อนมีปลาเยอะมากอันนี้ก็ใส่ข้าวไปปลูกข้าวไปค่ะ เออนี่ heel อันนี้ veel water เนอะเนอะ
In de klomp.
Vorige jaar was moeilijk om water te krijgen.
Niet makkelijk.
เออนั่นแหละค่ะ น้ำคลองไหลมาจากเขื่อนลำปาวค่ะ แล้วนากิฟเนี่ยมันอยู่ท้ายด้วยค่ะ ท้ายๆเอออยู่ไกลค่ะ อยู่ไกลๆเออไม่ได้อยู่ต้นเขื่อนต้นคลองอะไรเงี้ย Wat is dat? โอ้ปลา อันนี้เป็นบ่อปลานิลค่ะเนี่ยเหลือสองบ่อค่ะ น้องกิฟบอกเออเหลือสองบ่อก็เลยเลี้ยงเอาไว้กินค่ะ ฮะ
Heel veel.
โรเบิร์ตบอกว่าเยอะมากเลย เออเยอะ ไม่ต้องพูดเสียงดัง โอ้เขาก็อยู่ในน้ำนั่นแหละโรเบิร์ตเออค่ะ บ่อปลานิลค่ะ Als je wil fishing je kan hier komen นะ
I'm ready.
<laughs> โรเบิร์ตบอกว่าพร้อมแล้วค่ะ ที่จะไอ้นี่ ที่จะมาตกปลาค่ะ เตรียมหมวกแล้ว เออนี่ก็มีแต่ข้าวค่ะ โอ้ ข้าวล้มค่ะนนน่าจะโดนลมค่ะเนาะโน่นแหละค่ะ คงไม่เดินไปหรอกจ้ะนนเหลือสองบ่อค่ะ ไอ้น่าจะมีกุ้งด้วยละค่ะนิดนึงแล้วก็ปลาค่ะเนาะเดี๋ยวกิ๊บก็จะเดินไปหาเก็บผักหวานก่อนค่ะ ตรงโน้นแม่บอกว่ามีอีกต้นหนึ่งค่ะโน่นค่ะ ป่ากล้วยโรเบิร์ต that is banana boom.
Yep.
เออโรเบิร์ตมาดูโรเบิร์ตชอบค่ะ นี่ไงกล้วยโรเบิร์ตมาดู มีกล้วยด้วยค่ะ This is banana.
Ja.
เฮียแต่ว่าสีเขียวอยู่nog groen นี่ค่ะ กล้วย กล้วยน้ำว้าค่ะเนี่ย เออ นี่ป่ากล้วยของป้ากิฟต์ค่ะ ปกติป้าจะปลูกไอ้ผักเต็มเลยจ้ะ ตอนนี้พากันเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วไม่มีใครปลูกแล้วค่ะ พากันอายุเยอะแล้วค่ะ60ขึ้นแล้วค่ะเนาะ60จะ70แล้ว โอ้โหปลีกล้วยค่ะเนี่ย เอาไป หมก <laughs> หมกหมูสามชั้น อันนี้น่าจะเป็นต้น บอนค่ะ เอาไปแกงก็ได้ค่ะเนี่ยภาคกลางเรียกต้นบอนหรือเปล่าคะเนี่ยเอาไปแกงได้ค่ะนี่เยอะมากเลยสวยๆค่ะ นี่เดี๋ยวกิฟจะบอกแม่เอาไปแกงอยู่ค่ะเพราะกิฟชอบกินมากค่ะ แกงใส่น้ำมะขามอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นผักหวานอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นเล็กมากเลย <laughs> ไม่มียอดแล้ว ยอดหายหมดแล้ว ใครเก็บไปคะเนี่ย เออ นี่ไออันนี้เป็นต้นมะนาวค่ะอ๋อ ไหนมะนาว แม่บอกว่าอยู่ใกล้ๆต้นมะนาวค่ะ นี่ต้นมะนาวไม่มีลูกเลย น่าจะเป็นต้นนี้แหละค่ะเนาะ แล้วก็มีต้นอันนี้อีกค่ะ ภาษากลางเรียกว่าอะไรคะต้นใบมงค่ะ เอาไว้ใส่ต้มอะไรต้มยำอร่อยมากเลยค่ะเนี่ย อ่อนๆเลยค่ะ แม่กิ๊บปลูกเอาไว้ค่ะเนี่ย ต้นใบมงอ่อนๆเลย นี่ ปลูกเอาไว้กินค่ะเนาะอันนี้ต้นอะไรไม่รู้จัก <laughs> ปลูกเยอะมากเลย เออส่วนมากก็มีต้นมะม่วงก็เยอะเหมือนกันค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านก่อนโรเบิร์ตว่าข้างหน้าเออ หน้าเฮาส์ก่อนน้องบิเดียก็ไม่ได้มาค่ะน้องบิเดียยังไม่ตื่นค่ะตากับยายดูอยู่ค่ะเนาะ
Sliep nog.
มาถึงบ้านแล้วค่ะตา โทรตามค่ะ
Opa en oma was even nog.
บิเดียตื่นแล้วจะร้องไห้แล้วไม่เจอพ่อกับแม่ค่ะ <laughs> เอ้ยเขาไปนามาโอ้ยสวัสดีค่ะก่อนแล้วเร็วๆโอ้ยอารมณ์ไม่จอยค่ะเพิ่งตื่น
Sawadee ka.
ยายก็เตรียมตัวไปขายของค่ะ <laughs> เอาไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนลูกเนาะ
Mis je ons? Mis je papa en mama?
คิดถึงป้าปากับมามาแล้ว ลูก
Mis je mama en papa?
โอ้ย <laughs> อารมณ์ไม่จอยจะร้องไห้แล้ว
Oh, zielig. Nee.
อยากไป ด้วยค่ะ
Wil je met papa? Kom maar.
เดี๋ยววันหน้าค่อยไปลูกฮะ ค่อยไปเดี๋ยวจะพาเด็กหญิงบิเดียไปอาบน้ำก่อนค่ะ โนนสระว่ายน้ำก็เตรียมพร้อมอีกแล้วบิเดียวันนี้ค่ะไอ้เมื่อเช้าพ่อกิฟ มาล้างให้ค่ะเนาะ ล้างแล้วก็ทำความสะอาดเอาไว้ให้หลานค่ะนี่ค่ะแม่เตรียมของอีกแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
Weer mooi hoed.
<laughs> มีอะไรบ้างคะวันนี้ไข่ไก่ค่ะนี่ไข่ปิ้งค่ะแล้วก็อะไรของแกค่ะเนี่ยไข่นกกระทาต้มค่ะ นี่แหละค่ะเหมือนเดิมค่ะห่อแม่ปงแม่เป้งของแกค่ะมีลูกกระบอกด้วยค่ะนี่ลูกกระบอกก็มีถุงละ20 บาทค่ะเนี่ยกระบอกก็เฮ้ยโรเบิร์ต je vindt deze lekker toch?
Wat is dat?
Deze heel lekker. นี่โรเบิร์ตชอบค่ะ
Ja, amandelen. Heel gezond.
Amandelen ja wil jij 20 baht.
Ja. Ja, straks.
<laughs>
Met bier.
เอาไว้กินกับเบียร์เดี๋ยว ค่อยปิดให้แม่ค่ะนี่แหละค่ะก็มะม่วงค่ะเนี่ยแกก็เฮ้ยอะไรนี่
Heb je een mooie hoed op, hè?
Wat is it มะขามเป็น มะขามอะไรแม่มะขามยังนี่ มะขามเทศบ่ มะขามเทศถุงเท่าไหร่20 บาทเอามาจากไหนนี่ โอ้ยน้าสุกเอามาให้ค่ะน้ากิฟเอามาฝากขายอยู่ต้นหลังบ้านยายบ่ อยู่ต้นหลังบ้านยายค่ะนี่ โอ้โหได้ตั้งหลายถุงค่ะในถุงละ20 บาท
Mag Lydia jouw hoed lenen?
โอ้โหบิเดียอยากยืมหมวกยืมได้ค่ะโอ้โหดูหน้าดูหน้าฮัลโหล ร้อนแล้วคะ เอ้ยจะไปขายของกับยายเปล่าวันนี้ ฮะไปไหม
อยากไปนากับมามากับป๊า
โอ้อยากไปนากับป้าปากับมา มาโอ้เดี๋ยวค่อยไปลูกเดี๋ยวพาไปโอ้ยสวัสดีคุณลุงคุณป้า
Oh, mis jij je? Oh.
FC หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยหนูเพิ่งตื่นค่ะ <laughs> อารมณ์ยังไม่ดีค่ะเนาะผักหวานมัดเหรอบ่มีเลยไผไปเก็บบุ
เอาพันลักเอาบ่
<laughs> สงสัยก็สิลักเก็บไปแกงแล้ววะ <laughs> ไม่ได้กินแล้วค่ะผักหวานวันนี้ จะกินข้าวกับอะไรเหรอวันนี้บิเดีย นี่นนท์ค่ะน้องบิเดียซื้อของขวัญไหมพี่พอดค่ะร้านกิฟมาจากกรุงเทพค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ นี่ปืนฉีดน้ำไหนพี่พอดโชว์หน่อย ขอบคุณครับ <laughs> ให้พี่ไหว้น้อง เออ น้องบิเดียซื้ออะไรมาให้บ้างคะ นี่ค่ะ มีรถค่ะ นี่รถมาจากเนเธอร์แลนด์เลยมักเฟอร์สต็อปเปิล
Max Verstappen.
เออแล้วก็ปืนฉีดน้ำค่ะ ซื้อมาเตรียมให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จะพากันเล่นกันนี่แหละค่ะเนาะเพิ่งจะมาถึงค่ะเออรถติดไหมน้องพอด
ก็ติดอยู่นะคะ
เออติดอยู่บิเดียบิเดียมาดูพี่พอดฟันหลอแล้วมาดูพี่พอดดูให้น้องดูกลัวไหมดูดูดูพี่พอด <laughs> เดี๋ยวบิเดียก็จะฟันหลอเออเหมือนกันแหละบิเดีย กี่ขวบน้องพอดฟันหลอ
6 ขวบ
ตอนนี้หนูกี่ขวบแล้ว
6 ขวบไม่เต็ม
6 ขวบยังไม่เต็มบิเดีย4 ขวบอีก2 ปีบิเดีย ชอบไหม เห็นไหมเห็นฟันหลอชอบไหมไหนพี่พอดดูหน่อยขอดูหน่อยยิ้มหวาน <laughs> ไอเดียเอ้ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จกันนะเออชอบไหมลูกเออปืนฉีดน้ำไหนแกะดูมันใหญ่พอดีไหมอันนี้พอดีไหม
You like?
ชอบไหมชอบสีไหมโรเบิร์ตถามว่าชอบสีไหม
Good.
เออโรเบิร์ตเออกับบีเดียเลือกให้หนูนะเนี่ยอันนี้สีเนี่ยเออเออน่ะอันนี้เมื่อวานก็ได้ไอ้นี่มาค่ะแซกโซโฟนไหนบีเดียมาเป่าดูหน่อย ไปเมืองมาค่ะ เมื่อวานเออดู <laughs> เป่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะเมื่อคืนนี้ <laughs> เดี๋ยวไปอาบไปนี่ก่อนลูกไปทาครีม
ไม่นอนเลยยัน5 ทุ่ม
ยังไม่นอนยัง5 ทุ่มป้าไม่ง่วงนอนเลยลูก เออนี่แหละวันนี้แหละค่ะ มีเพื่อนเล่นแล้วเนี่ย พี่พลอยเข้ามาจากกรุงเทพค่ะเออ
เป็นไปไหน
ยายแพนเดี๋ยวก็มาค่ะ วันนี้ย่ากิฟก็เริ่มมาจากกรุงเทพแล้วค่ะเนาะพี่สาวกิฟมาแล้วค่ะเพิ่งมาจากกรุงเทพกันค่ะนี่เออนู่นโอ้โหไทยกรุงเทพโอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยไทยกรุงเทพมาแล้ว <laughs> ญาติๆก็พากันเริ่มมากันค่ะเนาะขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะเนาะช่วงสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ไทยเนี่ยค่ะรถลาก็เยอะค่ะ รถติดหรือเปล่าพี่อาร์ตลุงอาร์ตรถติดไหม
ติดเป็นระยะ แต่ว่าติดค่อย
ติดเป็นระยะระยะก็โอเคอยู่ใช่ไหม
โอเค
เออโอเคอยู่
แงกเลย
ไม่ได้ติดเยอะ เอาพี่เอไปไหน อยู่บ้านบ่
เอาของลง
นมบ่
เอาของลงอยู่เออกลับบ้านไปแล้วนี่ขนของมาเยอะแยะเลยจากกรุงเทพค่ะ เออขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยค่ะเนาะช่วงนี้ ช่วงเทศกาลเอออุบัติเหตุก็เยอะก็ต้องขับรถระมัดระวังกันค่ะเนาะเออนี่ก็ยากิฟก็เพิ่งมาถึงบ้านค่ะ ของฝากจากกรุงเทพ <laughs> นี่มาด้วยกันค่ะมาด้วยกัน เออโอเค
ทั้งคืน
โอเคโอเค จ้าไปนะเราพวกกิ๊บไปมาว่างหันเออเดี๋ยวเจอกันเจอกันนี่ค่ะชุดสวยๆนี่ป้า ชุดเหมือนตรุษจีนเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ มันเป็นของแขกขาวทางอะไรอเมริกา
แขกขาวอเมริกา <laughs> บิเดียชอบไหมคะ ชอบไหมลูก ฮะชอบค่ะอู้ขอบคุณคุณยายมากเลยค่ะ นี่ก็สวยอู้นี่ชุดอะไรบิเดียดู ชุดนี้สวยจังเลยดู สวยไหมคะโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่เลยว้าว
อ๋อนี่สีชมพู พรุ่งนี้ใส่ที่ไหน
ใส่ที่นี่แล้วที่บ้านเรานี่แหละ
พรุ่งนี้ใส่ที่ไหน
<laughs> ชุดนี้ใส่ที่ไหน
ของพี่พอดก็มีนะแบบนั้นน่ะ
โอ้ โอ้ นี่ อันนี้
แต่นี่เยอะกว่า
น้ากิฟเย็บมาให้เลยค่ะเนาะเป็นช่างเย็บผ้าค่ะเย็บมาจากกรุงเทพมาฝากร้านประจำค่ะ ทุกปีได้ชุดฟรีตลอดโอ้อันนี้เท่จังเลยวิเดียใส่สงกรานต์นี่ <laughs> กางเกงขาดอกไม้
Grappig.
อันนี้สวย อันนี้มันเป็นแม่ใส่ได้กว่านี้น่ะ <laughs> นี่เป็นชุดอะไรนี่อู้นี่น่ารัก
นี่ไงชุดคู่มันน่ะ
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักวิเดียดู
พอดเลือกให้
ขอบคุณแม่ยายแพนสวยๆก่อน ขอบคุณค่ะ
นี่ไงแม่มัน
อันนี้ของแม่มันเหรอเนี่ยป้าโอ้นี่ของจิ๊บค่ะนะบอก
ไม่ใช่ ใส่ไม่ได้ ของบิเดียตอนโต
ของวิเดียตอนโตโหโตกี่ขวบโอ้นี่กางเกง
เอาไม่ให้พี่เมย์ไปเลย
โอ้น่ารักมากขอบคุณ
Shang, shang, shang.
ว้ายยายสวยๆหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้คงใส่ไม่ได้แล้วมั้งก็ชุดช้าใส่ได้หรอ
อันนี้ใส่ได้อู้นี่เขาชอบอู้นี่น่ารักค่ะน่ารัก
นี่ก็เย็บเองตัวนี้ก็เย็บเอง
เย็บเองค่ะเย็บเองตลอดได้ของเยอะแต่โอ้โหไม่ต้องซื้อแล้ววิเดียเสื้อ เอาไปมัดตัวนั่น <laughs> อันนี้ของแม่ได้วิเดียมันตัวใหญ่อันนี้
ไม่หรอกของพี่เดียนั่นแหละ มันเหลือส่งเฉย
ของวิเดียตอนโตยายบอก ตอนนี้จะเที่ยงแล้วค่ะ พาเด็กๆไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อน ร้านนี้อร่อยที่สุดในหมู่บ้านค่ะ ร้านนี้เปิดมาตั้งนานแล้ว อยู่ใกล้ๆบ้านกิฟนี่แหละค่ะ ตรงนี้ค่ะร้าน <laughs> ตรงนี้เลยค่ะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำจ้ะพี่ขายค่ะเนาะพี่ที่อยู่บ้านนี่แหละค่ะเดี๋ยวพาน้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ บอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ โรเบิร์ตแกก็ชอบชอบค่ะอู้ยมะม่วงค่ะทุกคนเนี่ย มะม่วงดกมากเลยไปบ้านไหนก็มีแต่มะม่วงค่ะห่อนบ่ยายห่อนบ่ ห่อนบ่เอาบ่ โอ้ยพากันนี่ไง ย่า maakt niet uit หมาเยอะบิเดียก็กลัวหมาอีก นี่ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวของเราอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ นี่ลูกเอาไหมเอาลูกชิ้นไหมคะ
Oh, pa.
น้องพอดอยากกินอันไหนลูก อันนี้ไม้ละกี่บาท ใหญ่ไม้ละจักบาทก็ใหญ่นี่5 บาทเลือกเอาเลยพ่อจะเอาไม้กี่ไม้ เอาอะไรลูก เอาถุงมาเลือกเอา เอาถุงมาเลือกเอาก่อนค่ะ นี่ลูกชิ้นไม้ละ5 บาทค่ะฮอทดอกนึ่งนึ่งไอ้นี่เลยนึ่งใหม่ ๆ ทุกวันค่ะ นี่แคบหมูก็มีค่ะ ทุกคน อันนี้ร้านอยู่ไกลบ้านเลยเนาะเนี่ยบ้านกิฟค่ะ อันนี้พี่เขาขายประจำค่ะเนี่ย นี่มีก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำด้วยค่ะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวของเราถุงละ30 บาทค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ นี่มีแต่หมูมาไอ มีแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะกิ๊บมากินประจำค่ะ อร่อยมาก นี่ ลวกเส้นก่อนนี่ใส่ถุงเราจะใส่ถุงไปกินที่บ้านค่ะ ส้มตำก็มีค่ะครกละ30 บาทตำป่าตำอะไรมี
ตามมึงเลย
เออแม่ค้ามาตำแม่หรือสิตำเอง นี่ค่ะตำป่าจากโคเรโคเรอร่อยมากค่ะร้านนี้แซ่บแซ่บมาย่ำใดก็มากินจ้าในร้านนี้
ไม่ใช่ปลาแดกเลย
ใช่เหรอเนาะว่าใส่บ่ได้เด้เออนี่แหละ
แต่ต้นดอกเงินห้องมือไหนถือเขาเสียงไม่เขาสั่ง
น้ำแข็งปั่นก็มีจ้ะเนี่ยน้ำแข็งปั่นมีอุ้ยอาหารตามสั่งก็มีค่ะมีเยอะค่ะ พวกข้าวผัดกระพงกะเพรามีหมดจ้ะ โอ้ยน้ำลายแตก <laughs> น้ำลายไหลหิวเขาใหญ่ไปหน้าหัวกระมากัน
เออวายอยู่มันก่อนเพิ่นนี่ไปหินแต่ว่าโอ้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 
โอ้ยไปเก็บผักหวาน ไปเก็บผักหวานเอาว่ามันคนรักบอกว่ามีจังหยอดเออจะไปปุยหน้าผุนแล้วไปอีแม่มาผู้ใดเราไปลักว่าซั่น
ผักหวานอยู่ล่ะ อยู่ไส
มีท่อนก็ไปซุมืออยู่
ว่ามันบักจอดบ่ไปลัก
ได้แค่จอดเสร็จแล้ว
โอ้ยจอดเราไปลักมาแกงก่อนว่ะ
กินบ่
งั้นบ่ซิมจ้ะบ่ซิมมันแสบเลย นี่ค่ะ พากันได้ไอ้นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะเนาะแล้วก็ส้มตำค่ะ นี่จ้ะ ร้าน อยู่ใกล้มากค่ะ พี่ขายนานแล้วค่ะตั้งนานแล้วเอออร่อยค่ะ เดี๋ยวจะพากันไปกินข้าวกันค่ะแดดก็ร้อนแล้วค่ะช่วงเที่ยงเนาะก็จะต้องอยู่ในบ้านเลยค่ะวันนี้ยายก็ไปขายของเออไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกไปหาถ้วยมากินก๋วยเตี๋ยวเรา นี่ค่ะ เมื่อวานแม่สั่งไอ้ถั่วมาค่ะ ถั่วลิสงค่ะ เอาไว้ต้มขายตอนสงกรานต์ค่ะ นี่ไม่รู้กี่กิโลค่ะถุงนึงแกบอกว่า3,000 บาทค่ะเนี่ยไม่รู้จะขายหมดหรือเปล่าค่ะ บอกว่าพายุจะเข้าค่ะช่วงสงกรานต์เนี่ย นี่ค่ะทุกคนพากันเข้ามาถึงที่บ้านแล้วค่ะเดี๋ยวแกะให้เด็กๆก่อนเนี่ยของน้องพอดเรียบร้อยแล้ว นี่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ กินเลยลูกกินเลย
นิ้วของใคร
นี่ของน้องบิเดียกินเลยลูกเออ พากันกินเลย แล้วก็นี่เป็นส้มตำค่ะนี่ตำป่า นี่ค่ะ นี่แซ่บๆแต่วันนี้ นี่30 บาททุกอย่าง30ค่ะ แต่ว่าไอ อาหารตามสั่งนี่อาจจะมี35อยู่ค่ะเนาะ30 35 บาทค่ะ อร่อยไหมลูก
ดูน้ำ
ซดน้ำ <laughs> บีเดียบอกซดน้ำค่ะซดเลยลูกซดเลย เออ นี่อันนี้แคบหมูแม่กิฟทำเองค่ะ ทอดเมื่อวานนี้ค่ะไม่หมดเนาะแล้วก็นี่ไก่ทอดค่ะเนี่ยไก่ทอดของไอ้คนใกล้กัน นี่ไก่ทอดยายทำให้ค่ะเมื่อเช้าเนี่ยนี่ค่ะ ก่อนจะไป
บนไหม
ขายของค่ะ แกก็ทำเอาไว้ให้เนาะอันนี้ของโรเบิร์ตด้วยค่ะโรเบิร์ตก็กินนี่แหละค่ะ ถ้ากิฟอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปสั่งพี่เขาตลอดค่ะ อร่อยค่ะร้านนี้ แล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะเนาะก็ราคาปกติหรือเปล่าค่ะ มาทีไรก็30 บาททุกทีค่ะ อันนี้ไม่ต้องปรุงเลยค่ะของโรเบิร์ตไม่ต้องปรุงเลย เอ๊ะคนใกล้กันเดี๋ยวกินอะไร เอากินอะไร เอาบิเดียกินเลยลูก บิเดียบอกจะใช้ส้มแล้วค่ะทีนี้อ้าววันไหน โอ้โหเป็นไงเป็นไง เล็กเกินไหม อร่อยไหมลูกเดี๋ยวชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อนค่ะนี่
เอานี้
มันนั่งไม่สะใจค่ะต้องนั่งแบบนี้เลย
เอานี้
ฮะ เออโอเคโอเค นั่งไม่สะใจกินเลยลูก ขนาดไม่ปรุงก็อร่อยค่ะ ก็จะมีพริกน้ำปลาด้วยค่ะเนาะเนี่ย พริกน้ำปลา นี่ก็ไม่ น้ำปลาพ่อเอามาให้ค่ะ อร่อยไหมลูกเฮ้ยข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวก็มีน้องพัด กินเป็นวะเนาะคนกรุงเทพนี่เนาะ กินข้าวเหนียวเป็นไหมเอ้ยแสบเลยเนาะข้าวเหนียว นี่มาจกเอาตรงนี้ เดี๋ยวเอาไหม เอาข้าวไหม นิดนึง เออ ย้ายไปไหมไม่ย้ายไปบ่ลูก เออบีเดียก็กิน <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะเนี่ยร้อนนู่นเลยค่ะสงกรานต์ว่าจะไปขายของช่วยแม่อยู่ค่ะ แล้วก็พาเด็กๆไปหาเล่นแถวในเมืองบ้างอะไรค่ะ ดูอากาศก่อนค่ะ ได้ยินข่าวว่าพายุจะเข้าค่ะเนาะ ก็หวังว่าพายุจะไม่เข้าค่ะเห็นสงสารแม่กิ๊ฟค่ะไปซื้อของมาตั้งเยอะค่ะเนาะพอถ้าพายุเข้าฝนตกนี่ก็คงขายของยากค่ะ คงขายไม่ได้ ขาดทุนไปแล้ว โรเบิร์ตก็ชอบชอบค่ะก๋วยเตี๋ยว เออ เป็นไงน้ำซุปวันนี้เล็กเกินไหมซุป ออไตเล็กเกินเนาะ
ประมาณนี้มันร้อน
อร่อยจริงๆ อันมันร้อนอันนี้ใช้ตะเกียบเป็นหรือเปล่าพี่เดีย พี่เดียใช้ตะเกียบเป็นหรือเปล่าเอออุ้ยเก่งมากเลยโน้นค่ะอือหือกับพี่พอดพาดพากันกินเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเนี่ย โอ้เดี๋ยวพี่พอดใช้ส้อมหนูดูสิลูก พี่พอดใช้ส้อม ผักก็มีนะน้องพอด น้องบีเดียไม่ชอบกินผักเลยสอนน้องกินผักเลยลูก
อยากกินผักไหม
ดูโรเบิร์ตกินเหมือนสปาเกตตี้เลย
Spaghetti alla Kalasin.
<laughs> สปาเกตตี้กาฬสินธุ์เลยค่ะนนท์แล้วก็กินกับขนมปังนะอกเม็ดโบรดโต
Mhm.
แล้วก็ขนมปังค่ะ ขนมปังจิ้มน้ำก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันค่ะ หรือไม่บางวันแกก็ไม่กินซุปหรอกค่ะ ไม่กินก๋วยเตี๋ยวก็ จะพากันกินไอ้นี่แหละค่ะ แกก็จะกินขนมปังเฉยๆค่ะ ไส้ ชีสก็มาจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ ชีสก็เอามาเนอะ Heb je ook kaas meegenomen toch?
Ja, smeerkaas.
เออเป็นชีสแบบไอทานะคะ smeerkaas เอามาด้วย อันนี้เป็นไก่ <laughs> พี่ยาอร่อยไหมไก่ย่าง
อันเดียวทำให้ป๊าป๊าเมียกาส
โอ้ยบิเดียจะทำให้ป๊าป๊า smeerkaas บิเดีย wil voor jou ook
Wil je ook? Ja?
Smeren
Voor papa.
<laughs> อ่ะดื่มเลยลูกดื่มน้ำเลย
เอา ป๊าป๊า
เอ
Oh.
อ กินข้าวเที่ยงเสร็จเดี๋ยวนี่แหละค่ะ
Papa mag eten.
ก็จะพาเด็กๆ ไปโน่นค่ะไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำที่โน่นแหละค่ะ
Ja, papa eet op. Broodje.
Nee,
โน่นค่ะ
maar ik heb brood
สระว่ายน้ำของเรา
Dat betekent.
<laughs> เตรียมเรียบร้อยค่ะล้างละ เออเดี๋ยวตอนเย็นน้องพอดไปเล่นน้ำกับน้อง ว่ายน้ำ <laughs> ว่ายน้ำพาพี่พอดไปว่ายน้ำไหมพี่เดีย
ได้
ได้ไหมได้อยู่ใช่ไหม ที่ไหนว่ายน้ำที่ไหน
เรียเปล่า
เขื่อนลำปาว <laughs> จะไปว่ายน้ำเขื่อนลำปาวบิเดียวิวจะไปเหมือนใบเขื่อนลำปาวเหล็ก
Bij oma.
เออ จะไปหายายใช่ไหมคะ
คิดถึงยาย
คิดถึงยาย โทรหายายทุกวันนะคะ เนี่ยยายไปเนี่ย
Yayu?
เออยายไปขายของบิเดียโทรหายายทุกวันไหมคะ
ขายของที่ไหน
ยายอยู่
เขื่อนลำปาวยายหยุยไปขายของ แล้วหนูโทรหายายไหม
นั่นคือไก่
ปีกไก่ยายก็ทอดเอาไว้ให้ ไอ้ก่อนไปไอ้นี่ค่ะ ก่อนไปขายของทุกวัน นี่นางก็กินดีดีค่ะ ถ้าไม่กินหมูทอดก็ไก่ทอดปลาทูทอด โอ้ยของกินเยอะค่ะประเทศไทยค่ะเนาะ
ชอบกินปลาทูไหมพี่พอส
ชอบกินปลาทูไหมพี่พอด <laughs> นี่ก็ชุดที่น้ากิฟเอามาฝากค่ะ
อืม
มีแต่ชุดสวยๆค่ะมาฝากร้าน น้องพอดเอาส้มตำไหมลูก
กินอยู่ไม่เป็น
กินเผ็ดไม่เป็นเหรออู้ยกี่ขวบแล้วเนี่ย6 ขวบแล้ว กินเผ็ดไม่ได้ค่ะ นี่ตำป่าจะอย่างแซ่บเลย พี่เขาตำอร่อยมาก
แล้วยายถูกทำไมอ่ะมันก็แตก
มองไงจ้ะ
อันไหน
โรเบิร์ตก็อิ่มแล้วค่ะ เปลี่ยนกันถ่ายคลิปจ้ะ พ่อหายไปไหนไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
อ้าว
จะใส่น้ำยางไหม
อร่อยค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะเนี่ย เลี้ยงเด็กค่ะ พากันอยู่บ้านนี่แหละกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็อะไรไปอาบน้ำให้หนูอ่ะเพิ่งมายังไม่ได้นอนเลยค่ะน้องพลอยใช่ไหมไม่ได้นอนเลย
นอนบนรถ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมนั่ง8 ชั่วโมงเลยใช่ไหมนั่งรถมา8 ชั่วโมง
ภาพวันนี้คืออะไรนี่ข้างใน
เดี๋ยวให้น้องไปอาบน้ำแล้วก็
น้ำไหม
คืนนึงเลย
มานอนค่ะ
นี่คือ
คืนนึงเลยใช่ไหม
กว่าจะมาถึง
นี่
กว่าจะมาถึงเหมือนเนเธอร์แลนด์มาไทยเลยค่ะ
คืออะไรอยู่ข้างใน
<laughs> เหมือนนั่งเครื่องบินมาเลยเนาะ
มีแต่น้ำไหม
11 ชั่วโมง
มีแต่น้ำไหม
ที่ใส่น้ำด้วย
มีน้ำส้มลูก
น้ำส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูนะลูก
เปิดไม่ได้กับนางยาน
เปิดไม่ได้กับหนังยางหนูจะใส่ก๋วยเตี๋ยวเหรอน้องปีเดียอยากใส่ก๋วยเตี๋ยวเปิดให้น้องหน่อย
เปิดได้ไหม
ให้พี่พอสสอนลูกให้พี่พอสสอน เปิดได้อยู่
อะไรวะ
นี่ใบโหระพาก็มีค่ะเนี่ย
เอานิดเดียวไหม
อู้เผ็ดเผ็ดอยู่ค่ะเผ็ด
เอานิดเดียวมาให้เดียวมาด้วยให้พี่พอดนิดเดียวด้วยไหม
พี่พอกินไม่เป็น
เดียกิน
ไม่เคยกิน
เดียเคย
พูดภาษาไทยกันคล่องเลยค่ะตรงนี้
กิน เดียเคยกิน
สบายค่ะ
เดียชอบกินชอบไหม
หนูชอบกินน้ำส้มเหรอลูก มันเปรี้ยวนะ
ใช่
โอ้โหเล็บ
มานี่มานี่โอ้ย
หนูกินไม่เป็นนะ
เดี๋ยวแกะน้ำส้มให้นางก่อนค่ะ เออ นี่
ให้น้องพี่เลย
นี่แกะอย่างนี้พี่เดีย หนูจะกินเป็นไหมล่ะน้ำส้ม
ทำแบบนี้มันจะกินน้ำซุปได้ไหม
อ่ะเราใส่นิดนึงพอใส่ไหม
อ๋อ
ไม่ใส่ มันเปรี้ยวเด้เอาลองชิมดู
โอ้ให้
พี่พอดไม่เอา พี่พอดไม่เอา ชิมดูค่ะ
พี่พดเอาด้วย
ให้พี่พอดเอาด้วย
ไม่เอา
ก็พี่ไม่เอา พี่ไม่กินเปรี้ยวลูกสาว
เคยกินไหม
ชอบ แซ่บมากเลย
ฮะ
น้องพี่ยายถามว่าเคยกินไหม
เคยลูกเคยแต่มันเปรี้ยวอยู่เดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนเอ๊ะคุณบ๊ายบายใช่กันก่อนเนาะ
ไม่เปรี้ยวเลย
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้คลิปก็นี่แหละค่ะก็เป็นคลิปแบบอยู่บ้านค่ะเนาะไม่ได้ไปไหนค่ะก็เลย
น้ำส้ม ใช้น้ำ ไหนมีใครกินหมด
พาทุกคนไป
ใครกินหมด
ดูไร่ดูนาค่ะดูบรรยากาศบ้านๆค่ะเนาะไอ้ข้าวเขียวๆสวยๆค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะ
อยากเอา อันนี้ไหมอยากเอาไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆของเราค่ะอร่อยค่ะแล้วก็ถูกด้วยค่ะเนาะก็เป็นบรรยากาศที่ชนบทค่ะเนาะแถวบ้านกิฟค่ะ
ของน้องพี่เดียวพี่เดียวกิน
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอา
เอาสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอาบิเดียบ๊ายบายกันลูก เอาหกแล้วบ๊ายบายคุณลุงคุณป้า FC ก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
นานดีอ่ะ
ส่งจูบด้วย โอ้โหส่งเยอะเลย <laughs> คุณโซบิเดีย